ฉากจะตัดมาที่การประลองและชายที่ชื่อบาเย่นะครับผมเขานั้นก็ยังคงแข็งแกร่งอีกเช่นเคยและเขานั้นก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้อย่างต่อเนื่องจนผู้ประกาศเขาก็ถึงกับบอกเลยว่าถ้าในค่ำคืนนี้ไม่มีใครเอาชนะบาเย่ได้และบาเย่นั้นก็จะได้รับทองคำทั้งหมดนี้ไปเลยและคนดูเขานะครับผมก็พูดว่าเจ้าสนใจจะไปประลองดูไหมล่ะและชายหัวเหม่งเขาก็เลยได้พูดว่าอย่าดีกว่าเพราะข้าเองเนี่ยก็รักตัวกลัวตายนะและพระเอกของเราที่ได้แอบดูอยู่และเขาก็ได้เข้ามาขอท้าประลองอีกครั้งซึ่งพระเอกเขาก็เลยได้บอกไปว่าถ้าเจ้าไม่ว่าอะไรข้าเนี่ยก็จะขอลองสู้กับเจ้าดูอีกสักตั้งและเราคนดูพวกเขาจึงได้บอกว่าเจ้าหนูนี่อีกแล้วในครั้งที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้โดนบาเย่อัดจนน่วมเลยทีเดียวแต่ก็ยังกล้ามาอีกซึ่งก็นับว่ามีความกล้าไม่เบาและผู้ประกาศเขาก็ได้บอกต่อว่าเวทีดวงดาวแห่งนี้เปิดต้อนรับทุกคนและเจ้าเองเนี่ยก็ต้องการที่จะโดนอัดกี่รอบข้าก็ไม่ว่าเจ้าหรอกนะและเขานั้นก็ได้บอกกับบาเย่ไปเลยนะครับผมว่าเจ้าเองก็เบาๆด้วยล่ะและก็อย่าให้เจ้าเด็กคนนี้มันถึงตายแค่นั้นก็พอเพราะเดี๋ยวมันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่เอานะและพวกเราก็จะต้องทำการเก็บกวาดครั้งใหญ่และจากนั้นบาเย่เขาเนี่ยนะครับผมก็เลยได้บอกไปเลยว่าครั้งก่อนเจ้าก็เร็วมากแต่จงอย่าคิดเราว่าในครั้งนี้ข้าเนี่ยจะปล่อยเจ้าไปแบบง่ายๆนะและพระเอกเขาก็เลยได้ทำการกวักมือเรียกโชว์ไปหนึ่งทีและทันใดนั้นบาเย่ก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกของเราด้วยพลังวิชาฝ่ามือขั้นเทพที่ร้อนเป็นอย่างมากแต่เมื่อหมัดนั้นมันก็ได้มาสัมผัสโดนตัวของพระเอกของเรานะครับและมันเนี่ยนะครับผมจึงได้เกิดขึ้นมาเป็นไอ้น้ำขึ้นมานั่นเองเพราะว่าพระเอกนั้นก็สามารถเรียนรู้วิชาใหม่จากดาบวิเศษมาได้นะครับซึ่งมันนั้นก็จะทำให้ร่างกายของพระเอกนั้นเปรียบได้เสมือนกับสายน้ำซึ่งมันนะครับก็ทำให้เจ้าบาเย่เนี่ยก็ถึงกับอึ้งเลยทีเดียวและเมื่อเขานั้นก็ได้ทำการเตะมาที่พระเอกแต่ผลเนี่ยก็ปรากฏเลยว่าขาของเขานั้นมันก็ได้ลื่นในทันทีซึ่งก็เรียกได้ว่าเขานะครับก็ไม่สามารถโจมตีโดนพระเอกของเราได้เลยและบาเย่นั้นก็เลยได้คิดในใจต่อไปอีกว่าทำไมแค่ช่วงเวลาสั้นๆที่ข้าไม่ได้เจอกับไอ้เจ้าหนูนี่แต่เขานั้นก็กลับสามารถที่จะพัฒนาทักษะและฝีมือของเขาได้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากเลยแต่ไม่ว่าเจ้าหมอนี่นั้นจะใช้เทคนิคอะไรเนี่ยเขานั้นก็จะไม่สามารถเอาชนะข้าผู้นี้ได้หรอกและข้าเนี่ยก็จะทำให้เห็นเองว่าเจ้ากับข้านั้นเราก็แตกต่างกันมากขนาดไหน ซึ่งเหล่าคนดูนะครับพวกเขาก็ได้บอกเลยว่านั่นไงบาเย่ของเราก็เริ่มที่จะเอาจริงขึ้นมาแล้วและไอ้เจ้าหนุ่มคนนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องซวยแง่ๆและเผลอๆก็จะต้องโดนอัดเละเป็นโจ๊กแน่ๆซึ่งคราวนี้เนี่ยนะครับผมบาเย่เขาก็ได้พุ่งเข้ามาพร้อมกับเครื่องที่ติดแล้วและก็ร่างกายที่ได้ลุกไหม้ไปด้วยไฟซึ่งเขานั้นก็ได้ทำการกระหน่ำพุ่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกของเราไม่หยุดแต่เขานั้นก็กลับต้องพบว่าวิชาสายน้ำวิชาใหม่ของพระเอกนั้นมันก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากและพระเอกก็ได้ทำการซัดเขาจนลอยกระเด็นก่อนที่จะตามไปตามซัดไปด้วยกระบวนท่าจำพวกวิชาฝ่ามือและก็ได้ซัดบาเย่นะครับกลับลงมาที่พื้นนั่นเองจนเขาเนี่ยนะครับก็ได้หมดสภาพของการเป็นแชมป์เลยก็ว่าได้และบาเย่เนี่ยก็ได้บอกต่อไปเลยว่าข้านั้นก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้านั้นจะได้พ่ายแพ้ให้กับไอ้เจ้าเด็กคนนี้อย่างนั้นหรือและจากนั้นพวกเราคนดูพวกเขาก็ต่างพากันยืนอึ้งไปตามๆกันและผู้ประกาศเนี่ยเขาก็ได้บอกไปเลยนะครับว่าผู้ท้าประลองนั้นก็ได้ทำการเอาชนะบาเย่ได้ด้วยวิชาน้ำสุดโหดและช่างเป็นการต่อสู้ที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากเลยและจากนี้ไปพวกทองคำทั้งหมดมันก็จะต้องตกเป็นของผู้ชนะหน้าใหม่นั่นเองและทันใดนั้นเองนะครับผมพระเอกของเราเนี่ยเขาก็ได้ทำการเทกระจาดไปนะครับเพื่อทำการแจกจ่ายทองไปให้กับเหล่าผู้ชมทั้งหลายซึ่งเหล่าผู้ชมเนี่ยพวกเขาก็ถึงกับบอกเลยว่าชายคนนี้ทำบ้าอะไรกันอย่างนั้นหรือทำไมเขาถึงได้ทำการโยนทองพวกนี้ทิ้งกันล่ะทั้งๆที่มันมีค่าตั้งมากมายเชียวนะและพวกชาวเมืองก็รีบพากันเข้ามาโกยแบบยับๆเลยนะครับและฉากต่อมาพระเอกของเรานั้นก็กำลังคุยกับดาบวิเศษอยู่ว่าพลังใหม่ที่ข้าได้มานั้นมันก็ช่างเหมือนกับว่าร่างกายเนี่ยมันก็ได้กลายเป็นสายน้ำจริงๆซะด้วยและมันก็เป็นวิชาที่แข็งแกร่งเกินคาดมากๆและจากนั้นดาบวิเศษมันจึงได้บอกไปนะครับผมว่าแล้วทีนี้เจ้าเห็นหรือยังล่ะว่าผลของการฝึกวิชาไปแบบผิดสายเหมือนเจ้าในชาติที่แล้วเนี่ยมันก็ส่งผลมากเพียงใดและเจ้าเองก็จงอย่าได้ใจให้มากนักล่ะเพราะว่าคนที่เจ้านั้นได้สามารถเอาชนะมาได้เขานั้นก็ไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากมายอะไรถึงขนาดนั้นหรอกซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้พูดไปเลยนะครับว่าเจ้าเองก็ไม่ต้องเตือนข้ามากเพราะข้าเองก็รู้อยู่หรอกนาว่าข้านั้นก็กำลังที่จะทำอะไรอยู่กันแน่และจากนั้นนะครับฉากต่อมาและแม่นางวูฉีที่ได้กำลังปลอมตัวเป็นพระเอกอยู่นั่นเองและนางก็ได้บอกไปเลยว่าเมื่อไหร่พระเอกนั้นจะกลับมาสักทีหนึ่งเพราะว่านางเนี่ยก็กลัวนะครับว่าจะมีคนจับนางได้สักวันหนึ่งและพระเอกก็ได้กลับมาถึงที่แห่งนี้พอดีและนางจึงได้บอกไปเลยว่าเจ้ามาที่นี่ก็ดีแล้วเพราะว่าข้าเนี่ยก็มีเรื่องหนึ่งที่ต้องรีบรายงานให้กับเจ้าได้รับรู้เอาไว้ และเจ้าเนี่ยก็หยุดให้ข้ามารับบทบาทแทนเจ้าสักทีจะได้ไหมล่ะเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยข้าก็ต้องทำการคุยกับผู้คนถึงตั้งหลายคนด้วยกันและถ้าหากว่าข้านั้นเกิดถูกจับได้ขึ้นมาล่ะแล้วเจ้าจะทำยังไงและข้าก็จะต้องทำมันต่อไปอีกนานแค่ไหนกันงั้นหรือซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็ยิ้มนะครับและได้บอกไปว่าศิษย์พี่ท่านใส่ชุดนี้แล้วก็ยังดูสวยมากเหมือนเดิมเลยนะและข้าเนี่ยก็ได้เตรียมของรางวัลพิเศษเอาไว้ให้กับท่านแล้วด้วยนะซึ่งมันนะครับผมก็คือของโปรดของแม่นางวูชีนั่นเองนะครับผมและจากนั้นฉากต่อมาคนจากสำนักพระเอกเนี่ยนั้นก็ได้มาเข้าเฝ้าเจ้าหญิงเทียผู้เทียนไปนั่นเองพร้อมกับได้บอกไปอีกว่าตอนนี้พวกเขานะครับก็ไม่ใช่เจ้าสำนักแบบอีกต่อไปแล้วล่ะเพราะว่าพระเอกนั้นก็ได้ขึ้นเป็นใหญ่ของที่แห่งนั้นแทนแล้วและพระเอกเนี่ยก็ยังได้ทำการแบ่งสำนักเป็น3หน่วยอีกด้วยและพวกเขานั้นตอนนี้ก็กลับกลายเป็นเพียงแค่หัวหน้าหน่วยก็เท่านั้นและพระเอกของเราก็สามารถรับหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากโดยการที่ได้ทำการจับตัวของไส้ศึกถึง2คนด้วยกันและตอนนี้ทางสำนักเองเนี่ยนะครับผมก็พัฒนาไปไกลมากแต่ถึงอย่างนั้นการฝึกของพระเอกเนี่ยมันก็ออกจะหนักไปหน่อยและเจ้าหญิงจึงได้ถามไปเลยนะครับว่านี่ท่านกำลังจะบ่นว่าการฝึกฝนเนี่ยมันก็หนักมากไปอย่างนั้นหรือซึ่งผู้อาวุโสนะครับจึงตอบว่าเปล่าเลยเจ้าชายการฝึกฝนแบบหนักแบบนี้แหละมันก็ดีมากๆแล้วและจากนั้นฉากนะครับก็จะตัดมาที่หลอดของเมืองเฉาอีกครั้งซึ่งก็เป็นพวกตัวโกงนะครับซึ่งเขานั้นก็ได้รับสารใหม่มาซึ่งมันก็เป็นสารจากเมืองของพระเอกนั่นเองซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ทำการใช้ชื่อปลอมว่าชื่อหยานหลัวนั่นเองครับและพวกตัวโกงมันก็ได้รู้แล้วนะครับว่าพระเอกนั้นก็มีความต้องการที่จะจับตัวพวกสายลับมาลงโทษซะให้หมดเลยซึ่งนั่นมันก็ทำให้เหล่าพวกตัวโกงนั้นพวกมันก็ถึงกับบอกเลยว่าแผนที่พวกมันเนี่ยก็อุตส่าห์วางกันมาเป็นเวลาถึง10 ปีเต็มมันก็จะต้องกลับมาถูกทำลายโดยน้ำมือของพระเอกอย่างนั้นหรือซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าพวกมันเนี่ยก็จะไม่นิ่งนอนใจอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับผมและจากนั้นเจ้าเมืองเฉาเนี่ยเขาจึงได้ทำการสั่งให้ชายที่ชื่อยุนวูฟานั้นก็ได้รีบมุ่งหน้าไปที่เมืองเทียอยู่นะครับเพื่อให้เขานั้นหาทางฆ่าพระเอกทิ้งซะนั่นเองและฉากต่อมาพระเอกนะครับก็ได้คิดในใจไปเลยว่าข้าเนี่ยก็ได้ทำการจับสายลับได้ถึง2คนแถมยังได้สร้างชื่อเสียงณเวทีการประลองใต้ดินอีกด้วยซึ่งมันเนี่ยก็ถือว่า ทุกๆอย่างนั้นก็กำลังไปได้ด้วยสวยเป็นอย่างมากและพระเอกนั้นก็ได้มาเจอเข้ากับประกาศนะครับที่ได้เขียนเอาไว้ว่าจากนี้ไปทางตำหนักสำนักทะเลสาบก็จะต้องตกเป็นของสำนักดวงนภาแทนซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปเลยว่าเห็นทีว่าการเก็บกู้ชิ้นส่วนของดาบวิเศษเนี่ยข้าก็จะต้องทำการเลื่อนกำหนดไปซะก่อนและทันใดนั้นเองนะครับมันก็ได้มีเสียงคนแต่ตะโกนขึ้นมาเลยนะครับผมว่ารีบจับตัวมันเร็วเข้าและจากนั้นชายคนหนึ่งนะครับก็ได้ขี่ม้าหนีมาทางนี้พร้อมกับตัวของเด็กสาวซึ่งชายคนนี้นั้นเขานะครับก็มีนามว่าโม่เฉิงยูนั่นเองจากตระกูลโม่นะครับและพระเอกนั้นก็ได้รีบตามมาดูและพระเอกนะครับเขาก็ได้พบว่าพวกทหารเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเจ้านั้นได้ทำการก่ออาชญากรรมในเมืองหลวงแห่งนี้และจงมอบตัวซะเถอะและจากนั้นพวกทหารจึงได้รีบเข้ามาทำการจับกุมโม่เฉิงยูและทันใดนั้นเขานะครับก็ได้ทำการใช้พลังที่พอจะมีหลงเหลืออยู่บ้างเพื่อทำการต่อสู้ขัดขืนซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ได้คิดในใจไปว่าชายคนนี้เนี่ยก็ดูแข็งแกร่งไม่เบาแต่ทำไมเขานั้นถึงต้องถูกจับกันล่ะและโม่เฉิงยูเขาก็ได้ทำการบอกไปเลยนะครับว่าข้ารู้ดีนะว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันนั้นก็คือที่อยู่ของเจ้าชายเทียผู้เทียละสิและจงรีบให้เขาออกมาหาข้าเดี๋ยวนี้เพราะว่าตอนนี้มันมีคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือจากเขาอยู่ไงซึ่งพวกทหารนะครับก็ได้บอกไปเลยว่านี่แกคิดว่าตนเองก็เป็นใครกันอย่างนั้นหรือเพราะมันก็ไม่ใช่ว่าใครๆนั้นก็จะสามารถบุกรุกเพื่อมาขอเข้าพบกับตัวของเจ้าชายได้หรอกนะและโม่เฉิงยูเขานะครับก็ทำการต่อสู้ต่อไปแบบสุดกำลังนั่นเองเพื่อปกป้องตัวของเด็กหญิงพร้อมกับตัวเขานะครับและเขาก็ได้บอกไปว่าใครก็ตามนะที่มันบังอาจมาขวางทางในการรักษาของเด็กคนนี้แล้วล่ะก็มันผู้นั้นเนี่ยก็จะต้องถูกฆ่าตายยังไงล่ะและเขานะครับก็ได้ทำการระเบิดสุดยอดพลังออกมาในทันทีซึ่งพระเอกของเราเนี่ยเขาก็ได้บอกไปเลยนะครับว่าเขามีอาการบาดเจ็บหนักขนาดนั้นแต่ก็ยังมีพลังที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้เลยงั้นหรือและโม่เฉิงยูเขานะครับก็ได้ทำการบีบคอของทหารองครักษ์คนหนึ่งพร้อมกับได้บอกไปอีกว่าจงหลีกออกไปซะไม่อย่างนั้นข้าก็จะฆ่าทุกคนทิ้งซะรวมไปถึงคนทั้งเมืองเลยก็ได้นะเพื่อไปขอเข้าพบตัวของเจ้าชายเทียปู้เทียนซึ่งทหารเขาก็ได้บอกไปเลยนะครับว่ามันก็เป็นหน้าที่ของข้าไม่ใช่หรือยังไงและข้าเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธคำสั่งขององค์ชายได้เช่นกันซึ่งทันใดนั้นเองนะครับพระเอกก็ได้เข้ามาบอกเลยว่าหยุดก่อนศิษย์พี่ข้าน่ะรู้ดีนะว่าท่านก็มายังที่แห่งนี้เพื่อมาช่วยชีวิตคนและก็ไม่ได้มาเพื่อฆ่าสังหารใครใช่ไหมล่ะและข้าเองก็รู้จักกับองค์ชายเป็นอย่างดีและเพราะฉะนั้นข้าจะพาท่านไปที่นั่นก็ได้ และเพื่อนของท่านที่ได้หมดสติไปเนี่ยนางก็กำลังป่วยอยู่งั้นหรอซึ่งโมเฉิงยูเขาก็ได้บอกเลยนะครับว่านางเนี่ยก็ทั้งป่วยและก็ทั้งบาดเจ็บหนักด้วยและหมอธรรมดาก็รักษานางไม่ได้ข้าจึงต้องบุกมาที่เมืองเชียหยุนแห่งนี้ยังไงล่ะซึ่งเมื่อพระเอกนั้นได้เห็นหน้าผู้หญิงคนนี้และพระเอกเนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องอึ้งเป็นอย่างมากเพราะว่าเด็กคนนี้ก็คือนางเอกหรือก็คือคนรักของพระเอกในชาติก่อนและพระเอกนะครับก็ได้พูดไปเลยว่าฉิงวูนี่เป็นเจ้าเองอย่างนั้นหรอและลุงแกนะครับก็เลยถามไปว่าโปรดช้าก่อนอย่าเอามือของเจ้ามาแตะต้องนางเด็ดขาดเลยนะและทำไมเจ้าเนี่ยถึงได้มารู้จักกับนายหญิงของข้าได้กันล่ะซึ่งโม่เฉิงยูเขานะครับก็เริ่มมีความคิดไปแล้วว่าพระเอกนั้นก็อาจที่จะเป็นสายลับที่ถูกส่งมาสังหารฉิงวูก็เป็นไปได้ซึ่งพระเอกเขาก็เลยได้บอกไปเลยว่าได้โปรดเถอะให้ข้าช่วยเหลือนางด้วยและโม่เฉิงยูเขานะครับที่กำลังบาดเจ็บหนักเขาเนี่ยก็รู้ดีเลยว่าตนเองนั้นก็คงจะไม่สามารถที่จะต่อสู้กับทหารทั้งหมดนี้ต่อไปได้แล้วและเขาจึงได้ทำการประกาศขอเชื่อใจพระเอกและยอมวัดดวงกับพระเอกของเราไปและก็ได้ทำการส่งมอบตัวฉิงวูไปให้นะครับพร้อมกับได้บอกไปอีกว่าถ้าหากว่าเจ้าทำร้ายนางหรือว่าทำให้นางบาดเจ็บแล้วก็ข้าเนี่ยจะเป็นคนลงมือสังหารเจ้าเองซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ทำการโชว์ตราของสำนักที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาโดยตรงจากเจ้าหญิงนะครับซึ่งเจ้าหญิงนั้นเมื่อได้เห็นแม่นางคนนี้นางก็ได้พูดไปต่อเลยว่าพวกเจ้าทั้งหมดเนี่ยมาทำอะไรยังที่แห่งนี้กันและแม่นางผู้นี้นางก็เป็นใครกันอย่างนั้นหรอซึ่งพระเอกเขาก็ได้บอกไปเลยนะครับว่าข้าก็ต้องขออภัยต่อตัวขององค์ชายด้วยที่มารบกวนเวลาเช่นนี้แต่นี่มันก็เป็นเรื่องด่วนเป็นอย่างมากและมีเพียงท่านเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเรื่องนี้ได้และพระเอกนั้นก็ได้ยืนอึ้งไปพักหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเรียกตัวของฉีวูว่าอะไรก่อนที่พระเอกนั้นจะได้พูดไปต่อว่าแม่นางคนนี้นางก็เป็นสหายของข้าเองและก็ยังเป็นทั้งชีวิตของข้าด้วยและเจ้าหญิงนางเนี่ยก็รู้ดีนะครับผมว่าพระเอกนั้นก็เป็นคนที่เคยได้ทำเหล่าคุณงามความดีให้กับเมืองแห่งนี้เอาไว้มากและเจ้าหญิงเทียปู้เทียนนั้นจึงได้บอกให้พระเอกรีบตามนางมาเดี๋ยวนี้และทันใดนั้นเองนะครับผมพระเอกเนี่ยก็ได้มาพบเข้ากับท่านลุงเก๋าและก็ลุงตู้อีกครั้งซึ่งทั้งสองคนนี้นั้นก็คือคนที่พระเอกของเราได้เคยช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ และจากนั้นฉากต่อมาพวกตัวโกงเนี่ยนะครับผมพวกมันก็ดูเหมือนกับว่าจะพร้อมแล้วที่จะบุกมาเพื่อทำการฆ่าสังหารพระเอกและจากนั้นศิษย์น้องของพระเอกนะครับก็ได้ทำการสำเร็จการฝึกวิชาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาเนี่ยก็ได้บอกต่อเลยว่าศิษย์พี่ชื่อหยางข้าก็จะไม่ทำให้ศิษย์พี่ต้องผิดหวังแน่นอนและจงรอดูตัวข้าที่เวทีการประลองได้เลยและต่อมานะครับพระเอกนั้นก็ได้คิดในใจไปอีกว่าในชาติที่แล้วเนี่ยข้าเองก็ไม่สามารถปกป้องฉิงวูได้เลยแม้แต่น้อยและในชาตินี้ข้าเนี่ยก็จะไม่มีวันยอมให้ข้อผิดพลาดแบบนั้นมันได้เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองแน่